ยินดีที่ได้มีโอกาสได้พบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งในวันนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรายิ้มนะครับ เวลาเราเริ่มต้นยิ้มเนี่ยนะฮะ ร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งสารบางอย่าง ที่จะทำให้เกิดความสุข และถ้าเกิดเราขอบคุณ สารอีกตัวหนึ่งก็จะทำกระตุ้นให้ความสุขนั้นทวีมากขึ้น ดังนั้นเราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับ ในหัวข้อที่ผมอยากจะแบ่งปันก็คือว่าวันดีคืนดี หมายความว่าถ้าเมื่อคืนดี เมื่อคืนเนี่ยดี วันนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสเจอสิ่งที่ดีมากกว่า ถ้าเมื่อคืนไม่ดี เช้าเราตื่นขึ้นมาก็งงเงียสลึมสลือเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ท้อแท้ ดังนั้นดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เมื่อคืนนอนหลับสบายดี มีภรรยาที่ดี มีสามีที่ดีที่กลับบ้านตรงเวลา คือกลับมาตอนประมาณตีสามนะครับ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่สามีเราไม่เป็นข่าวอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ ในเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งความสุข เพราะว่าสำหรับคนไทยเนี่ยถือว่าสำคัญมาก สำคัญประการที่หนึ่งก็คือว่าพอเราเข้าเดือนธันวาเนี่ยเราคิดว่าอากาศมันน่าจะหนาวใช่ไหมครับ พอเราฟังประกาศจากกรมอุตุ อุตุแปลว่านอนอุตุก็คือ นอนหลับสบายนะครับ บอกว่าอากาศจะหนาวช่วงไหนเราก็เริ่มต้นที่จะไปรื้อเสื้อผ้ารื้ออะไรนะ พวกเสื้อกันหนาวต่างๆนะครับ แล้วปรากฏว่าพอเราเลือกมาปุ๊บซักเสร็จเรียบร้อยพอจะใส่วันรุ่งขึ้นร้อน ดังนั้นเองในทุกเดือนธันวาคมเราก็เลยมีโอกาสลุ้นว่าอากาศจะเย็นสบายสักกี่วัน แล้วก็บางวันก็เย็นเป็นแบบหย่อมๆนะเช้าเย็นเที่ยงร้อน กลางคืนเย็นอีกนะครับ แต่สำหรับประเทศตะวันตกนะครับ ช่วงเดือนธันวาถือว่าเป็นช่วงของวาระของครอบครัวนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความรู้สึกพักผ่อน แล้วก็หลายครอบครัวนะครับ ก็จะเอาลูกหลานเนี่ยไปอยู่กับคุณปู่คุณย่า มีครอบครัวหนึ่งนะครับ ก็จะมีพี่น้องสองคนผู้ชาย ก็ไปนอนบ้านคุณปู่คุณย่าช่วงสุดสัปดาห์ก่อนคริสต์มาสนะครับ พอถึงช่วงเวลานอนตามปกติก็คือเด็กก็จะมีโอกาสคุกเข่าที่ข้างเตียง และก็อธิษฐานต่อพระเจ้า น้องชายก็อธิษฐานเสียงดังมากเลยนะครับ บอกว่าโอ้พระเจ้าขอพระเจ้าประทานสันติภาพกับโลกนี้ แล้วก็อธิษฐานดังขึ้นอีกบอกว่าขอให้ปีนี้คริสต์มาสนี้ให้ข้าพระองค์ได้หุ่นยนต์ตัวใหม่ จักรยานคันใหม่ พี่ชายที่นั่งอธิษฐานอยู่ข้างๆก็เลยสะกิดน้อง นี่ไม่ต้องอธิษฐานเสียงดังก็ได้ พระเจ้าไม่ได้หูหนวก น้องชายตอบไงรู้ไหมครับ ใช่พระเจ้าไม่ได้หูหนวก แต่คุณปู่คุณย่าเนี่ยหูท่านไม่ค่อยดีแล้ว นั่นหมายความว่าเด็กคนนี้รู้ว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานผ่านทางคุณปู่และคุณย่า พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พระองค์เป็นพระบิดานิรันดร์ พระองค์รักเราทั้งหลายทุกคน และพระองค์ได้ยินทุกคำอธิษฐานจากปากของเรา และแม้ว่าคำที่เราต้องการนั้น สิ่งที่เราต้องการจะอยู่ในส่วนลึกที่สุดในหัวใจ และบางครั้งเราปวดร้าวในชีวิตจนไม่สามารถทูลขอออกมาเป็นถ้อยคำได้ พระเจ้าได้ยินเสียง ร้องไห้ในหัวใจของเรา พระเจ้าได้ยินเสียงทุกคำอธิษฐานทุกความปรารถนาในหัวใจของเรา และไม่ว่าเราจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียน ไม่ได้เป็นข้อจำกัดที่พระเจ้าจะไม่ฟังหรือพระเจ้าจะไม่ตอบ นะฮะ ในพระคริสตคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีล้ำเลิศทุกประการแก่เราทุกคนอย่างแน่นอนเสมอ นี่คือคำสัญญาของพระเจ้า ถ้าเป็นคำสัญญาของมนุษย์เราอาจจะเชื่อไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าทรงสัญญาสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอยู่เสมอ แต่น่าเสียดายครับท่านทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อพระเจ้าประทานสิ่งดีเลิศให้กับเรามากมาย บ่อยครั้งเราเองต่างหากที่มองไม่เห็นสิ่งที่ดีเลิศนั้น เราต่างหากไม่เห็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่อยู่ในชีวิตของเรา นะฮะ คนตาบอดคนหนึ่งบอกว่าถ้าผมสามารถมองเห็นได้ ผมจะมีความสุข นะฮะ คนพิการป่วยเป็นอัมพาตบอกว่าถ้าเขาสามารถลุกขึ้นยืนได้เขาจะมีความสุข คนตกงานบอกว่าถ้าเขามีงานทำเขาจะมีความสุข นะครับ ผมถามเราทุกคนว่าในที่นี่มีใครตาบอดไหมครับ มีใครเป็นอัมพาตไหม มีใครตกงานไหม แล้วทำไมเราไม่มีความสุข แท้ที่จริงความสุขนั้นพระเจ้าประทานให้กับเราทั้งหลาย เพื่อเราจะมีความสุข พระเจ้าประทานความสุขให้เราเพื่อเราจะมีความสุข ดังนั้นเองให้เราอิ่มเอมกับทุกวันซึ่งเป็นวันแห่งพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม พระเจ้ารักเรา ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม พระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีเลิศสำหรับชีวิตของเราเสมอ นะครับ และถ้าเรามีโอกาสไปตามห้างร้านณขณะนี้ก็จะมีการเปิดเพลงคริสต์มาส มีการแต่งนะฮะ ตกแต่งอย่างดีเลย จนกระทั่งบางห้างกลายเป็นว่าไม่ใช่วันเกิดพระเยซูกลายเป็นวันเกิดของซานตาคลอสไป <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าซานตาคลอสก็คือตัวแทนแห่งความรักที่พระเจ้าได้ทรงทำงานผ่านทางชายคนหนึ่งที่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อม แต่เขายอมขายทุกสิ่งทุกอย่าง และไปซื้อสิ่งดีๆ ไปมอบให้กับเด็กๆที่ยากไร้ นะครับ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาก็ไปช้อปปิ้งนะฮะไปซื้อของในห้าง แล้วก็เป็นปกตินะครับเวลาเราแต่งงานกันนานๆนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการแต่งงานมาหรือใครที่กำลังจีบกันใหม่ๆถ้าเกิดตอนจีบกันใหม่ๆเนี่ยนะฮะเวลาไปไหนเนี่ยเราเดินไปไหนสามีจะเดินเอาไม่ใช่สามีแฟนจะเดินตามเราแบบต้อยๆเลยใช่ไหมช่วยถือของทำนั่นทำนี่ให้แต่พอแต่งงานไปสักสิบปีเป็นไงครับสามีไปทางภรรยาไปทาง แล้วพอใกล้ๆวันวันคริสต์มาสก็มีการไปซื้อของที่ห้างนะครับปรากฏว่าซื้อไปซื้อมาสามีกับภรรยาพลัดหลงกัน ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งภรรยาก็ยกโทรศัพท์โทรหาสามี นี่เธออยู่ที่ไหน เนี่ยฉันถือของพลุงพลังเดินอยู่คนเดียวทำไมไม่มาช่วยถือ สามีก็บอกว่าเธอใจเย็นๆเธอจำร้านเพชรที่เราเคยมาดูด้วยกันได้ไหม ที่เธอบอกว่าเธออยากได้แหวนเพชรห้ากะรัตอะ และฉันสัญญาว่าฉันจะซื้อให้ ภรรยาพอได้ฟังเป็นไงครับอารมณ์ที่กำลังพุ่งขึ้นกำลังโกรธก็ เย็นลง ใบหน้าก็ยิ้มแย้มก็บอกว่าจำได้จำได้ ผู้ชายก็เลยบอกว่ารีบมาเลยนะ เนี่ยรออยู่จำได้ไหมตรงร้านเพชรนั่นน่ะ ตรงข้ามมีร้านขายกาแฟอยู่กำลังนั่งกินกาแฟรอเธออยู่ ถามว่าไอ้ประโยคสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้ภรรยารู้สึกดีใจและรีบมาหรือเกิดความหงุดหงิดมากขึ้น นะครับอาจจะเป็นสงครามโลกหรือไม่ก็สงครามเย็นนะครับที่คงระอุไปอีกหลายวันคริสตจักรทั่วโลกจัดวันที่ยี่สิบห้า กำหนดว่าเป็นจารีตของวันคริสต์มาส กำหนดว่ายี่สิบห้าเป็นวันที่เราจะมีโอกาสฉลองวันที่พระเยซูคริสต์เจ้ามาประสูติ นะครับแต่สำหรับคริสเตียนแล้วทุกๆวันไม่ว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบสาม สิบหก สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ทุกวันล้วนเป็นวันที่ดีเลิศเสมอ ทุกวันเป็นวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาแล้วก็ประสูติแล้วก็อยู่ท่ามกลางเราเสมอ แต่วันที่ยี่สิบห้าเราจัดขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อจะประกาศข่าวดี ให้โลกรู้ว่าพระเยซูซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระองค์เสด็จมาเพื่อนำพระพรยิ่งใหญ่มาให้แก่เราทั้งหลายทุกคนพระองค์เสด็จมาเพื่อจะช่วยเหลือเราทุกคนให้พ้นจากความทุกข์ พระองค์เสด็จมาเพื่อจะช่วยปลดปล่อยเราให้พ้นจากฤทธิ์อำนาจของความบาป หลายครั้งเราอยากจะทำสิ่งที่ดีแต่ความบาปกิเลสและตัณหามันฉุดรั้งเรา แต่เมื่อเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะเข้ามาและก็จะเปลี่ยนแปลงประทานกำลังให้กับเราทั้งหลาย พระเยซูเสด็จมาเพื่อจะช่วยเราทั้งหลายให้พ้นจากคำแช่งสาป ผมเคยเจอบางคนที่ก่อนมารู้จักพระเยซูเขาตกอยู่ภายใต้ของคำแช่งสาปของภูตผีปีศาจ เขาไม่สามารถเอาชนะมันได้ แต่แล้วเมื่อวันหนึ่งมีคนพูดว่าลองมาอธิษฐานต่อพระเยซูสิพระองค์มีฤทธิ์อำนาจสามารถปลดปล่อยท่านได้ เช่นเดียวกันกับคนที่มีปัญหาความทุกข์ร้อนเดือดร้อนในใจคนที่มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องลูกนะครับใครที่มีลูกอายุสิบเจ็ดมีบ้างไหมครับตอนนี้ นะครับแล้วลูกเราก็เป็นเด็กดีแต่ตีสองตีสามยังอยู่ในผับไอ้อย่างนี้บ้านผมไม่เรียกว่าดีนะครับบ้านผมเด็กดีก็คือหกโมงอยู่ที่บ้านกินข้าวอ่านหนังสือทำการบ้าน นะครับบางทีเราเดือดเนื้อร้อนใจกับหลายเรื่องในชีวิตเราสอนมันก็แล้วเราบอกมันก็แล้วเราตีมันก็แล้วเราเอาโซ่ล่ามก็แล้ว ก็ไม่สามารถจัดการอะไรได้ เพราะปัญหามันอยู่ภายในชีวิตของคนเหล่านั้นที่ถูกความบาปกิเลสตัณหาครอบงำอยู่แต่พระเยซูสัญญาว่าเมื่อท่านร้องทูลขอต่อพระองค์ในทุกความปรารถนาของท่านนั้นพระเจ้าจะประทานกำลังให้ท่านสามารถเอาชนะได้ นะครับเราย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า พวกเรายังพอจำได้ไหมครับปลายปี สองพันสิบเก้า มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงนั้นเราเริ่มได้ยินข่าวเรื่องอะไรนะ เชื้ออะไรนะเชื้อไวรัสใช่ไหมฮะและต่อมาเราก็เรียกว่าโควิด สิบเก้า นะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดตรงไหนรู้ไหมตรงที่สงครามการก่อการร้าย หยุดนิ่งเลย ไม่มีการลบลาฆ่าฟันไม่มีการก่อการร้ายไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะทุกคนหวาดกลัวกับสงครามที่น่ากลัวที่สุดสงครามนั้นทำให้บุคลากรทางการแพทย์สูญเสียเป็นจำนวนมาก สงครามนั้นทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก สงครามนั้นทำให้เกิดธุรกิจเศรษฐกิจพังพินาศเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า จนกระทั่งมีคนพูดว่า โรคระบาด นะครับปัญหาของเศรษฐกิจรุนแรงขนาดที่บอกว่าโรคระบาดยังไม่น่ากลัวเท่าไม่มีเงินสักบาท เราผ่านมาแล้วสองปีเราพ้นมาได้นะครับ นักปรัชญาบอกว่าอะไรก็ตามที่ฆ่าเราไม่ได้มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ อะไรก็ตามที่ทำลายเราไม่ได้จะทำให้เราดีขึ้นเสมอแต่น่าเสียดายครับท่านทั้งหลาย บางคนแทนที่จะดีขึ้นกลับกลายเป็นโรคจิต บางคนกลับมีปัญหาทางจิตมากขึ้น แต่แล้วพอสงครามกับ ไวรัสโควิดนะฮะเริ่มหมดสภาพเป็นไงครับต้นปี สองพันยี่สิบสอง สงครามเริ่มก่อตัวขึ้นอีก นะครับเพียงเพราะว่าอยากจะเข้าร่วมในกลุ่มสมาคมทหารของภาคตะวันตก ยอมที่จะเข้าร่วมแล้วก็ยอมที่จะปรมาณูมาไว้ในประเทศของตัวเอง และทำให้ประเทศที่หวาดกลัวกับสงครามปรมาณูก็เลยยกทัพเข้าไปไปยึดครองดินแดนนั้นและรบกันมาจนปัจจุบันก็ยังไม่จบสิ้น มีอะไรเกิดขึ้น นะครับในคืนวันที่หก ตุลาคมที่ผ่านมา ผมมีโอกาสไปบรรยายให้กับพี่น้องบนเอ่อก็เรียกอะไรนะ ที่บ้านขุนกลางดอยอินทนนท์ นะครับ มีโอกาสไปไปหนุนใจและก็ไปบรรยายเรื่องเกี่ยวกับการใช้ทำธุรกิจในในคริสตจักรนะฮะ ในคืนนั้นเองผมมีโอกาสเจอไปบ้านของสมาชิกคนหนึ่งเป็นคุณแม่มีลูกชายสามคน ตอนที่เราไปบ้านของเขาเราก็นั่งกับพื้นลูกเขาก็อยู่ในมุ้งเป็นบ้านเล็กๆแล้วก็มีโอกาสคุยกันเขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าสามีคุณอยู่ที่ไหนเขาบอกสามีตอนนี้ทำงานอยู่ที่อิสราเอล พอเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่เจ็ด มีข่าวมาเลย มีปฏิบัติการที่เราเรียกว่าอันอักซาฟลัด นะครับเช้าตรู่วันที่ วันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมมีการยิงจรวด มากกว่า ห้าพัน ลูกเข้าไปในชุมชนในอิสราเอล มีกลุ่มติดอาวุธ สามพัน คนฝ่าแนวกั้นฉนวนกาซาไปสังหารพลเรือนเจ็ดร้อยคน จับคนไทยเป็นตัวประกันยี่สิบสองคนฆ่าคนไทยสามสิบสองคนบาดเจ็บอีกสิบเก้าคน นี่คือสงครามที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น และสุดท้ายอิสราเอลก็เลยตอบโต้แบบตาแทนตาฟันแทนฟัน ใช้วิธีที่คิดแบบเอ่อเราเรียกว่าวิธีคิดแบบกฎหมายฮัมมูราบี นะครับของชาวตะวันออกกลาง คุณทำผมฟันหัก ซี่หนึ่งผมจะทำคุณมากกว่าหนึ่งซี่คุณทำตาผมบอดข้างหนึ่งผมจะทำคุณมากกว่าหนึ่งข้างถ้าคุณมีมากกว่าหนึ่งข้างนะครับนั่นคือการตอบโต้นะครับอิสราเอลเก็บคำว่ามนุษยธรรมกติกาสงครามออกจากดิกชันนารีของกองทัพอิสราเอล ดังนั้นเองเราเห็นความย่อยยับเกิดขึ้นในโลกนี้ นะครับแม้แต่โรงพยาบาลในฉนวนกาซา ที่อิสราเอลคิดว่ามีนะฮะทหารของกลุ่มก่อการร้ายอยู่ถล่มไม่ไม่เว้นแม้แต่หมอแม้แต่พยาบาลไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มีคนตายจนปัจจุบัน หนึ่งหมื่นสี่พัน คน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่มีสันติภาพมีแต่สงคราม ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งเมื่อเก้าร้อยยี่สิบแปดปีมีใครเกิดแล้วครับตอนช่วงนั้นมีใครเกิดเรื่องอย่างเนาะ เก้าร้อยกว่าปีที่แล้วมีสงครามหนึ่งเกิดขึ้น และรบติดต่อกันเก้าครั้ง ใช้เวลารบต่อเนื่องกันเกือบหนึ่งร้อยปี มีผู้เสียชีวิตประมาณเจ็ดล้านคน ต่างฝ่ายต่างอ้างว่านี่คือสงครามศักดิ์สิทธิ์ นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า คนใต้นะครับผมคนใต้กับพี่ที่หล่อๆเสื้อชมพูนะเราเป็นคนใต้ คนใต้บอกว่าขี้หกทั้งเพแปลว่าอะไรนะพี่ โกหกทั้งสิ้น ขี้โกหกทั้งสิ้นเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องมุสลิม นะเขานับถือพระเจ้าแห่งสันติ เวลาพี่น้องมุสลิมเจอกันจะใช้คำทักทายภาษาอาหรับว่า อัสสลามุอะลัยกุมแปลว่าขอสันติจงมีแด่ท่าน คนที่นับถือศาสนาคริสต์เชื่อศรัทธาในพระเจ้า จะบอกว่าพระเจ้าของเราคือพระเจ้าแห่งความรัก และถามท่านทั้งหลายว่าเป็นไปได้ไหม ระหว่างคนที่นับถือพระเจ้าแห่งสันติกับพระเจ้าแห่งความรักจะมารบกันและบอกว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า จึงเป็นไปไม่ได้ นะครับ ฝ่ายหนึ่งอ้างว่าเยรูซาเล็มคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ ผู้คนเคารพนับถืออีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอย่างนั้นเหมือนกัน ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเบธเลเฮมเป็นบ้านเกิดของพระเยซูแต่ดันไปอยู่ในฉนวนกาซา ซึ่งพี่น้องชาวอาหรับยึดครองอยู่ แล้วก็รบกันไปรบกันมานะครับในนี้บอกว่าเก้าร้อยกว่าปีเก้าร้อยยี่สิบแปดปีที่รบกันและใช้ชื่อสงครามนั้นว่าสงครามครูเสด สงครามของพระเจ้าสงครามศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เพราะว่าคำว่าศักดิ์สิทธิ์ในภาษาอังกฤษมาจากคำว่า holy holy ศักดิ์สิทธิ์ก็คือบริสุทธิ์นะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายความว่า แต่ก่อนเรามีกรรมการของโรงพยาบาลใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์ม่วงศักดิ์อันนั้นเป็นรุ่นน้องผมนะผมชอบเรียกท่านว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อัลลอยนะครับเพราะว่าดังมาจากการทำประตูรั้ว แซวท่านเล่นอยู่นะครับถ้าท่านดูอยู่ในออนไลน์นะครับผมออกชื่อท่านแล้วนะครับโอเคศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายถึงว่าอภินิหารแต่หมายความว่าที่นั่นบริสุทธิ์ พระเยซูประสูติที่บ้านเบธเลเฮม ไม่ได้ ไม่ได้ประสูติในบ้านของ คนรวยไม่ได้ประสูติในวังของเจ้าเมืองแต่ประสูติในที่ที่ไม่มีใครใช้ที่นั่น ซึ่งเราอาจจะเรียกเป็นที่คอกสัตว์ก็คือเป็นโรงเลี้ยงสัตว์และพระเยซูก็ไปประสูติที่นั่น แต่ท่านทราบไหมว่าที่ที่พระเยซูประสูติที่ทุกคนมองว่าต่ำต้อยที่สุดที่ที่สกปรกที่สุดเมื่อพระเยซูประสูติที่นั่นกลายเป็นที่ที่ holy บริสุทธิ์ มีความบริสุทธิ์เทียบเท่ากับพระวิหารในเยรูซาเล็ม มีความบริสุทธิ์เทียบเท่ากับสถานที่ที่บริสุทธิ์ทั้งหมดในโลกนี้ ผมจึงถามว่าแล้วยุโรปกับอาหรับจะรบกันเพื่อแย่งชิงกรุงเยรูซาเล็มทำไม ในเมื่อทุกๆที่คือที่ที่สะอาดและบริสุทธิ์ สถานนมัสการของเราที่นี่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะว่าเราใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดี หรือเป็นที่ที่เราใช้นมัสการพระเจ้า แต่ที่นี่บริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่นี่ ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนก็เหมือนกันต่อให้ท่านผ่านอะไรมาก็ตามมีปัญหาอะไรมากมายก็ตามชีวิตของท่านจะอาจจะสกปรกชั่วร้ายยังไงก็ตามเมื่อวันหนึ่ง ท่านต้องการมีชีวิตที่สะอาดและบริสุทธิ์ เพียงแต่ท่านบอกพระเจ้าว่าเสด็จมาเถิดพระองค์เจ้าข้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ชีวิตของท่านก็จะเป็นชีวิตที่สะอาดและบริสุทธิ์ Holy นะครับวันหนึ่งมีการนำพาหญิงสาวคนหนึ่งมาหาพระเยซู คนที่จับมาเป็นผู้ชายล้วนเลยบอกว่าพระองค์จะเอายังไงผู้หญิงคนนี้เนี่ยตามกฎหมายของยิวต้องเอาหินขว้างตายเพราะเป็นผู้หญิงที่ผ่านการล่วงประเวณีมานะครับพระเยซูไม่ตอบอะไรก็เอานิ้วเขียนที่ดินเขียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดเขาถามมากๆพระเยซูเลยบอกว่า ใครไม่มีบาปเอาหินขว้างก่อนเลย ปรากฏตั้งแต่แก่สุดจนถึงเล็กสุดออกไปหมดเพราะว่าเราทุกคนนั้นล้วนมีข้อผิดพลาดล้วนมีปัญหาทั้งสิ้น นะมีใครในที่นี่ที่ไม่เคยทำบาปบ้างมีไหมครับคงไม่มีมีใครเคยไม่เคยพูดไม่ดีบ้างไหมครับ อาจจะมี แล้วมีใครในท่ามกลางเราไม่เคยคิดไม่ดีบ้างมีไหม ทุกความคิดเราดีหมดสะอาดหมดยอดเยี่ยมหมดหรือเปล่า คงไม่ นะครับดังนั้นเราจะต้องยอมรับความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วเราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องเราทุกคนล้วนผิดพลาดได้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ อย่าไปโกรธคนอื่นเวลาคนอื่นทำให้เรารู้สึก เครียดแค้นเจ็บปวด โอ้ยเราเกลียดมากเลยใครนินทาเรา เรารู้สึกไงครับเวลามีโดนนินทาเราคงไม่ชอบ แต่มีคนหนึ่งบอกอย่างนี้ว่าอย่าโกรธคนที่นินทาเราเพราะเราก็นินทาเขาเหมือนกัน จริงไหมครับเราก็นินทาเขาเหมือนกันแล้วก็พูดไม่ดีใส่เขาเหมือนกันลับหลังเหมือนกันดังนั้นเราทุกคนมีข้อบกพร่องเราทุกคนอาจจะมีสิ่งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ขอให้เรายอมรับว่านี่คือความเป็นมนุษย์ และเราต้องการความช่วยเหลือของพระเจ้า นะครับ มีบางท่านที่มีโอกาสได้คุยกันนะฮะบางครั้งเขาก็โกรธเขาก็โมโหเขาก็หงุดหงิดในการทำงานบางครั้งก็โกรธเพื่อนร่วมงานบางครั้งก็รังเกียจ เรียกว่าพนักงานลูกน้องเขาบางครั้งก็โมโหเจ้านาย เวลาคุยกันผมบอกว่าโอเคโกรธก็ได้แต่อย่าเกลียด โอเคหงุดหงิดก็ได้แต่อย่าให้มันอยู่นาน คุณรู้ไหมว่าเวลาคุณหงุดหงิดเนี่ยหน้าตาคุณจะเหมือนอะไร นะฮะเหมือนอะไร เวลาเราเก็บความรู้สึกไม่ดีไว้ในใจมันจะเป็นอะไรท่านทราบไหมมันทำลายชีวิตของเรา มีชายคนหนึ่งผมจะจบนะครับเนื่องจากแปดโมงแล้วผมจะจบด้วยเรื่องสุดท้าย มีชายคนหนึ่งเสียชีวิตก่อนอายุสามสิบปี นะครับเป็นคนที่นะครับต้องบอกงี้ว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารสุขภาพทุกมื้อ มีความรู้ด้านสุขภาพอย่างดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนมีคนรักที่ดีมีครอบครัวที่ดีภายนอกดูเป็นคนดีนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือให้กำลังใจคนอื่นเสมอ จนทุกคนคิดว่าโอ้คนที่เป็นคนที่สุดยอดของความเป็นคนดี แต่เขาตายตอนอายุยังไม่ถึงสามสิบปี ทำไม มีคนไปติดตามสืบหาโอ้พอเข้าไปใน Facebook ของเขาถึงรู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรรู้ไหมฮะ ทุกทุกวันเช้าและเย็นเขาจะโพสต์ข้อความให้ร้ายด้อยค่าเสียดสีเย้ยหยันคนที่เขาไม่ชอบอยู่คนหนึ่ง ทุกวันเลยเช้าแล้วก็เย็นทำอย่างนี้ทุกๆวัน นะครับ และก็มีการเชิญชวนให้คนที่ติดตาม Facebook เขาเนี่ย ใส่ชุดดำในวันสำคัญของชายที่เขาเกลียด และสุดท้ายเขาตายไปพร้อมความเกลียดชังที่อยู่ในชีวิตของเขา เหลือเชื่อ ความเกลียดชังคือสิ่งที่ ซาตานแพร่กระจายอยู่ในชีวิตของเราความเกลียดชังเป็นสิ่งที่เราสามารถเอามันออกไปได้ แต่ถ้าเราขาดกำลังพระเยซูคริสต์เจ้าสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ ดังนั้นจึงหนุนใจท่านทั้งหลายว่าในวาระแห่งคริสต์มาสนี้ถ้าท่านอยากจะมี วันที่ดี คืนที่ดี เอาสิ่งที่เกลียดชังออกไป ยอมรับว่าเราอ่อนแอคนอื่นก็อ่อนแอยอมรับว่าเราผิดพลาดคนอื่นก็ผิดพลาดได้และขอพระเจ้าประทานกำลังช่วยเหลือเรา ผมขอเป็นพยานนิดหน่อยนะครับผมมาจากหาดใหญ่ ผมเรียนเทคนิคผมยกพวกตีกัน ผมใช้ระเบิดผมใช้ปืนขณะที่เรียนอยู่ที่นั่นหน้าตาจะดูดีไม่น่าจะใช่นะครับแต่ผมผ่านชีวิตอย่างนั้นมานะครับและทุกครั้งที่ผมเห็นคนเดินแล้วก็มองหน้าผมจะรู้สึกไม่ดีและไม่กระโดดถีบก็เตะก้านคอ ถามว่าคนใต้ชอบมองหน้าทำไม นั่นเองความเกลียดความหงุดหงิดความอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงช่วงวัยรุ่น และผมไม่สามารถเอาชนะมันได้ แต่ผมทุกครั้งอธิษฐานขอพระเจ้าให้ผมมีความอดทนความอดกลั้น ผมไม่ชอบเลยเวลาประตูรถไฟฟ้าเปิดออกมาและแทนที่จะปล่อยให้คนเดินออกไปก่อนทุกคนมามุงแล้วแย่งเข้ามาผมไม่ชอบเลยเวลาเดินลงบันไดแล้วคนเดินดูแต่มือถือแล้วเราจะรีบ ความรู้สึกภายในเรายังไง อยากจะถีบเขาลงไป แต่เราขอพระเจ้าให้ครับเรามีความอดทนความอดกลั้นคือโดยกำลังเนี่ยผมทำไม่ได้แต่โดยพระเจ้าผมทำได้ ผมผ่านชีวิตมาจนห้าสิบเจ็ดปีปีนี้สามารถไม่ทำสิ่งที่ผมอยากจะทำด้วยการอธิษฐานขอพระเจ้าประทานกำลังเมื่อคุณเกลียดใครโกรธใครพระเยซูว่าจงอธิษฐานอวยพรเขาและพรนั้นจะทวีขึ้นในชีวิตของคุณ ขอพระเจ้าอวยพรเราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับสรรเสริญและโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีโอกาสอยู่ร่วมกันจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ขอพระเจ้าเปิดฟ้าสวรรค์และเทพระพรลงมาท่ามกลางเราทุกคนขอทรงโปรดนำความเกลียดชังความรู้สึกไม่ดีออกจากชีวิตของเราประทานการคืนดีระหว่างข้าพระองค์กับเพื่อนของเราข้าพระองค์กับพระองค์กลับคืนมาเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์และมีชีวิตที่ไปดีมาดีให้ทั้งวันและคืนในช่วงข้าพระองค์นั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีข้าพเจ้าข้าพระองค์ขออธิษฐานและอวยพรแก่เราทั้งหลายทุกคนในที่นี่จะรับพระพรจากพระองค์เจ้าจะเต็มไปด้วยความสุขความชื่นชมยินดีในตลอดคริสต์มาสนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาใจของเราจะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ให้เราเป็นพระพรเป็นแสงสว่างของโลกนี้ตลอดไปขอมอบทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกล่าวแสชม ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ